โอเค
นี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเนี่ยมานี้เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเห็นแมคโครนู่นนะครับ สันมะหิน
ครับ
ตำบลป่าแดด
ที่
หมู่บ้านหัวขวายที่ลุงออดอยู่เขากำลังจะสร้างเขื่อนแม่ท่าช้าง
อืม
ไกลจากที่ลุงออดประมาณแปดร้อยเมตร
ครับ
นี่นะที่เห็นแมคโครนั่นนะครับ
ครับครับครับ
แล้วแล้วนี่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 ที่ลุงออดอยู่นี่ ประมาณสิบเก้าไร่
ครับ
นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ปลูกถั่วดำนะครับ
อืม
ปลูกข้าวโพดไปแล้วปลูกถั่วดำได้สองรุ่น
ครับ
เนี่ยครับ นี่ชีวิตลุงออดหมวกใหญ่นะครับ นี่ครับ ทำมาหากินนะครับนี่ปลูกถั่วดำเดี๋ยวไว้หน้าแล้ง ไว้หน้าแล้งเก็บถั่วขาย นะครับ เพื่อนเพื่อนๆนะครับมาได้ทุกคนนะครับ มาเที่ยวบ้านลุงออดมาช่วยเก็บถั่วก็ได้อีกสองสามเดือนข้างหน้า นี่ครับมีนี้อยู่สิบเก้าไร่ เลยไปลุ่มนู่นมีอีกสิบกว่าไร่ติดถนน
ในบริเวณนี้ในบริเวณนี้ที่ที่เนินนั้นเป็นเนินอะไรป่ะ
ลาดยาง ที่เนินนั่นเรียกสันมะหิน
สันมะหิน
สันมะหินหมู่แปด
ครับ
ตำบลป่าแดด
อันนี้
นั่นสันนั่นที่จะลุ่มนั่นสร้างเขื่อน
ครับ
กำลังจะสร้างเขื่อนแม่ตาจาง
จากนี้ไปประมาณ
แปดร้อยเมตร
อ๋อ
เนี่ยชาวเมืองพานจะสบายหมดแม่ลาวเมืองพานนะครับ จะลงไปทางนู้นนะน้ำเขื่อนนี้จะลงไปนู้นนะครับ
อืม ครับ
ยังไงก็ไปได้ดีทางเมืองพานนู่นไปได้ดีแม่ลาวนู่น
ครับ ด้านด้านด้าน
แม่ใจนู่น
ด้านขวามือด้านนี้เป็นเมืองพานเนาะ
อ่าไม่ใช่อ่านี่นี่อำเภอแม่สวยเมืองพานจะข้ามดอยไป
เออไปไม่สวย อ๋อ
ข้ามไปฝั่งนู้นครับดอยหลวง
ครับ ครับแล้วก็ฝั่งทิศขวาทิศทิศตะวันตกนี่ไปอำเภอฝาง
ทิศตะวันตกนี่ไงนี่ไงไปทางนี้
ครับ อ๋อ
ดอยเวียงผา
อ๋อ
ดอยเวียงผาข้ามไปอำเภอแม่อาย
ไอ้เส้นนี้ออกอำเภอฝางได้ไหม
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่อายข้ามไปเมืองฝาง
เมืองฝางครับ
แล้วก็ ฝางกับอะไรนี่
ฝางก็ชัยปราการ
ชัยปราการอ่าใช่นอนนอนที่เห็นดอยนะถ่ายดอยเลยจูนดอยเนาะ
ครับ ครับ ครับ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 
นั่นครับนั่นนะลายดอยนะครับไปชัยปราการ
ประมาณกิโลปะ ประมาณ ประมาณกิโลเนี่ยปะ
ทางแดงๆนี่ก็ไปจากนี้ยี่สิบกว่ากิโลอะ
ขึ้นดอยไปนี้เนาะ
ขึ้นดอยข้ามดอยไปนี่ยี่สิบกว่าโล
อ๋อ
ชัยปราการนี่นะที่เห็นดอยนี่ครับ
ก็ก็ไม่ไกลหรอ ไม่ไกลเนาะ
ก็ยี่สิบกว่าโลอะก่อนนี้เดินไปนะครับก่อนนี้ไปเมืองฝางเดินไปเมื่อสี่สิบปีที่แล้วอะเดินไป
ครับครับ ครับอืม
ออก ออกตีห้า
ครับ
ไปถึงห้าโมงเย็นครับยี่สิบกิโลนี่เดิน
ครับ อืม
สิบสองชั่วโมงอะครับ
ครับครับ
ก่อนนี้เคยเดินไปตอนมาอยู่นี่ใหม่ๆ
อืม
ตอนนี้มาอยู่นี่ห้าสิบสองปีแล้วนะครับนี่นี่นี่ลุงออดนี่ห้าสิบสองปีแล้วอยู่นี่
<laughs>
ก็มาได้ที่ได้ทางได้อะไรแถวเนี้ยเที่ยวเอา เที่ยวเอา
ครับ
นะครับ เนี่ยเห็นนี่โรงสีนะครับนี่โรงสี
อืมครับ อ๋อที่ที่สันนี่ลงสีนะ
เนี่ยโรงสีโรงอบข้าว
ครับครับผมครับ
นะครับ เสื้อแดงไม่มีที่อยู่นะครับ มาอยู่ด้วยกันได้นะเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ได้เห็นในเฟซนี่แล้วอะไรแล้วก็
อ่ะ นะ นะ
อยากมาเที่ยวไม่มีที่อยู่มาขอลุงออด
อ่าครับ
นะครับ
ครับ
แต่ไม่เยอะนะเอาสักคนละงานสองงานอะไรเนี่ยมาปลูกบ้านอยู่แต่พอคนจนนะ
อืม คุณรวยไหม
คนรวยไม่ครบครับ ครบคนจนครับ
ก็อ่าครับอันนี้ครับเป็นเสียงของป๋าออดหมวกใหญ่ที่มีความห่วงใยพี่น้องเสื้อแดงเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนครับลุงออดหมวกใหญ่จะเป็นที่พึ่งพาอาศัยของพี่น้องคนเสื้อแดงที่เอ่อไม่มีเอ่อที่ว่ามีความเดือดร้อนและก็หาป๋าออดป๋าออดที่ให้ความช่วยเหลือทุกๆคนนะครับ
เนาะ คุยได้คุยได้
คุยได้คุยได้ครับให้ความรู้ให้ความให้ปรึกษาได้ครับครับครับ
มาปรึกษาได้ปรึกษาได้ มาปรึกษากัน
ครับผม
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง อ่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ